บุคคลท่านนี้รู้ตัวว่ารักการเป็นครูมาตั้งแต่ยังเด็ก แม้ชะตาชีวิตจะบิดให้เขาออกนอกเส้นทางที่ต้องการอยู่บ้าง แต่ด้วยความรักในอาชีพนี้อย่างแรงกล้า เขาจึงกลับมาอีกครั้งในฐานะนักฝึกอบรมมืออาชีพที่มีสไตล์การบรรยายหลุดจากกรอบเดิมๆอย่างสิ้นเชิง แต่ แล้วทำไมวันนี้เขากลับยอมรับว่าชีวิตเขายังติดบล็อกบางอย่างอยู่ ขอเชิญทุกท่านพบกับอาจารย์ไชยยศ ปั้นสกุลไชย นักฝึกอบรมและที่ปรึกษาอิสระแห่ง CCNB
จะขอไฟแบบสว่างแล้วดับตรงนี้ได้ไหมครับ มองไม่เห็นเลยครับ เอาสว่างแบบช่วงแรกๆโอเคขอบคุณครับ จะได้เช็คว่าตอนนี้เนี่ยควรจะพูดครบ 28 นาทีดีไหมนะ เท่าที่ดูลาดเราแล้วก็ไม่ควรนะ <laughs> คือวันนี้เพื่อให้ตรงประเด็นเพราะลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ยเขาก็บอกเอ๊ะวันนี้อาจารย์จะพูดเรื่องอะไร ก็เอาเรื่องง่ายๆก่อน พอเขาบอกให้พูด TED Talk เราก็จิ้มเลย Google TED Talk เขาก็ย่อมา 3 ตัว Technology Entertainment และ Design ตัวที่ผมไม่ถนัดที่สุดคือตัวนี้แหละฮะไอ้เทคโนโลยีเนี่ยก็เลยเอ้ยเราน่าจะลองนะไอ้ที่ไม่ถนัดเนี่ยน่าจะเอาลองมาดูซิเราจะอะไรมาแชร์กันได้นะครับนี่สิ่งแรกก็คือว่าพอตั้งใจว่าจะพูดเรื่องเทคโนโลยีซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอ่อนที่สุดแล้วไม่ถนัดเลยนะครับเรื่องไฮเทคเรื่อง เอาตัวอย่างง่ายๆตอนทำงานที่ดิสแฮมเนี่ยจะมีน้องอยู่คนหนึ่งเขาอยู่แผนกเขาเรียกว่า Help Desk ทุกเช้าเนี่ยเขาต้องได้รับโทรศัพท์จากผมเสมอเลยฮะชื่อน้องโตเนี่ย ผมก็บอกโต วูบอีกแล้วว่ะ หมายถึงเครื่องหน้าจอผมมันวูบไปอีกแล้วเหรอพี่เขาบอกอีกแล้วเหรอพี่นะครับอาการเป็นไงเราก็บอกแค่สตาร์ทไปเดี๋ยวก็วูบแล้วงงแล้วช่วยหน่อยสิเขาบอกเอ๊ะแล้วเครื่องพี่โตชิบ้าเนี้ยมันกี่ ROM กี่แรมเอาเลยเว้ยเฮ้ยหลอมหลอมแหลมแหลมนี่คือสิ่งที่ผมตกใจที่สุดแล้วมาถามหา ROM แรมเนี่ยไม่ได้แน่เราจำได้ว่าไอ้ ROM แรมเนี่ยเป็นหน่วยความจำในคอมพิวเตอร์แต่จะมาถามไอ้เครื่องเนี้ยกี่ ROM กี่แรมเนี่ยไม่รู้นะเขาบอกว่าไม่งั้นเอาใหม่พี่ถามใหม่เครื่องพี่เนี่ยการ์ดจอแยกไม่แยกโอ้ไปเลยนี่ไปเลยฮะการ์ดจอแยกไม่แยกยิ่งไปกันใหญ่ไม่รู้เรื่องอีกจนทุกวันนี้ใช้โน้ตบุ๊กผมยังไม่รู้เลยนะว่าการ์ดจอเครื่องนั้นน่ะแยกหรือไม่แยก ใครรู้ช่วยยกมือหน่อยฮะ เวลาเขาถามว่าการ์ดจอแยกไม่แยกเนี่ยใครรู้ยกมือหน่อย ไม่มีใครรู้เหมือนผมเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้เรารู้สึกเราเป็นคน low tech มากแต่นี้ก็ไปเปิดตำราว่าจะพูดเรื่องแบบนี้ทำไงดีมันมีตำราอยู่เล่มหนึ่งเขาบอกว่าอะไรที่เรากลัวเนี่ยให้เราลองทำลองเผชิญหน้าลองแบบคิดแบบว่าอะไรนะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะครับตอนนี้ผมก็เลยธีมหรือชื่อวันนี้ผมเลยตั้งใจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ บล็อก คือจริงๆผมเป็นบล็อกตัวเองนะฮะปิดกั้นเรื่องไฮเทคจะไม่ชอบเลยใครมาพูดเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีจะไม่รู้เรื่องนะเมื่อสักครู่นี้ตอนหน้างานเนี่ยน้องสุทินเขาจะแซวว่าอาจารย์ยังไม่เปลี่ยน กล้องอีกเหรอยังใช้รุ่นเก่าอีกเหรอคือผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปตลอดแล้วเขาชอบมาบอกให้ผมไปซื้อ SLR RSL แล้วก็งงไปหมดงงแล้วตอนที่เจอย่าดาเมื่อกี้นี้ย่าดาก็บอกอีกแล้วว่าอาจารย์เปลี่ยนได้แล้วแหละเราก็เปลี่ยนอะไรครับ SLR หรือ LS เขาบอกกล้องอะไรสารพัดไม่รู้เรื่องนะนี่วันนี้ก็จะมาพูด เทคโนโลยีบางอย่างที่ได้เรียนรู้นะครับจากบล็อกที่เราปิดกั้นผมก็เลยมาสนใจเรื่องบล็อกนะทำไมสนใจเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งตัดสินใจเข้าร้านหนังสือนะครับเขาจำได้เลย C1 ตรงแถวซอยวัชรพล ตั้งใจว่าเขาบอกให้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำคือพอเข้าร้านหนังสือปั๊บส่วนใหญ่ผมจะเข้ากลุ่มของ กลุ่มหนังสือเกี่ยวกับ HRD Training เป็น consult เป็นโค้ชเนี่ยแต่วันนั้นบอกว่าถ้าเจอเล่มไหนที่เราไม่เคยอยากจะหยิบเลยเนี่ยจะหยิบนะก็บังเอิญไปเจออยู่เล่มหนึ่งนะเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ ผมเนี่ยจากที่ปิดกั้นหลายๆอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยกลับเปิดกว้างทางความคิดกว้างมากนะเดี๋ยวหลายคนจะต้องสะดุ้งบางคนที่มีเอี่ยวในสไลด์ผมเนี่ยนะฮะเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาเปิดกว้างมากนะในนี้นะซึ่งผมก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งไม่เคยคิดจะซื้อเลยนะฮะนักข่าวพันใหม่เพราะผมไม่ใช่นักข่าวแต่เผอิญเราตั้งหลักไว้เลยว่าวันนี้จะซื้อหนังสือที่ไม่เคยคิดจะซื้ออาชีพที่เราไม่คิดจะทำนะคือนักข่าวพันใหม่อะตัดสินใจซื้อไปก็ไปเปิดดูข้างในเขาก็พูดถึงเรื่องการเรียกว่า social networking การทำ network สร้างเครือข่ายเชิงสังคมรู้จักคนนั้นคนนี้เราก็เลยอ่ะลองเข้าไปอ่านก็ไปเจอ พอเจอเสร็จปั๊บก็เป็นเรื่องของบล็อกคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับก็ตามอีกฮะเขาแนะนำอะไรผมก็ตามอีกก็เข้าไปอ่านนะครับก็จะเป็นเรื่องการเมืองเยอะวิเคราะห์การเมืองอดปวดหัว หาต่อไปก็ไปเจอบล็อกหนึ่งที่ผมชอบมากบอกอาจารย์วีระธีรพัฒน์โอ้เป็นบล็อกที่แบบว่าจัดจ้านเพราะมีเสียงด้วยนะฮะใครเคยฟังรายการของอาจารย์วีระธีรพัฒน์บ้างครับเคยไหมฮะเคยนะซึ่งเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ตอนอยู่ดิสแฮมคือเวลาสอนหลักสูตรeffective communication หรือการสื่อสารเนี่ยตอนบ่ายผมจะเปิดวิทยุเลยฮะเอาไมค์จ่อเลยให้บูเทคนิคการพูดแบบสั้นกระชับตรงประเด็น precise concise บึ้มนะแล้วก็จะมีช่วงที่แกไม่พอใจแกบอกวางสายวางสายปังนะคือซึ่งเราก็จะบอกให้เด็กๆลูกศิษย์ผมวิเคราะห์ว่าการสื่อสารอันนี้มีทั้งดีและน่าระมัดระวังอะไรบ้างสนุกฮะซึ่งผมก็เลยติดใจพอมาฟังเรื่องเงินเรื่องทองที่แกพูดซึ่งเราอ่อนเรื่อง finance ก็ฟังก็สนุกดี พอหลังจากนั้นเอ๊ะ น่าสนใจแฮะอาจารย์ วีระก็ทำได้คุณสุริชัยหยุ่นก็บอกเขาไม่ได้ถนัดเรื่องนี้เขาก็ทำได้เราก็เลยเอาละตัดสินใจพอเข้าไปเรียนรู้จริงๆมันกำลังพูดถึงเรื่องของการบันทึกเรื่องราวนะอะไรก็ตามเกี่ยวกับเราที่มีเรามาเกี่ยวข้องอ่ะสมัยก่อนก็คงจะเป็นเรื่องของไดอารี่ตอนเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจว่าพี่สาวคนโตของผมอะฮะจริงๆผมเป็นคนสุพรรณพี่สาวคนนี้เขาจะมีการบันทึกทุกวันทุกวันเลยบันทึกแต่แกก็เข้าตู้ปุ๊บล็อกปั๊บ ไม่ใครรู้รู้ว่าแกมีความลับทุกวันเนี่ยแกจะบันทึกเป็นเล่มเล่มเล่มแล้วก็บอกเจ๊เรียกเจนะเจ แล้วเมื่อไหร่จะได้ใครรู้บอกไม่ได้อันนี้เป็นความลับ เป็นความลับทุกวันนี้พ่อก็ตายไปแล้วยังไม่รู้ว่าที่เขาเขียน10 เล่มนี่คืออะไรนะฮะเพราะเป็นความลับมากแต่บล็อกที่เราจะพูดถึงวันนี้มันเป็นการบันทึกเหมือนกันแต่มันไม่ลับเลยมันเปิดกว้างอล่างชาง จงครึ่มจนกระทั่งลูกศิษย์บางคนในห้องนี้ถ้าชี้ตัวก็รู้เลยไม่กล้าไม่กล้าบางคนบอกเฮ้ยทำไมไม่เปิดบล็อก มันเป็นเรื่องส่วนตัวพี่มันต้อง privacy กันหน่อยบางคนบอก privacy นะอ่ะแต่นี้ผมก็เลยมาดูว่าเราจะลองทำดูซิว่าจะทำได้ไหมก็เลยเริ่มผมสมัครก็โดยการ register เข้าไปจริงๆเวลาทำบล็อกเนี่ยมันได้ทำได้หลายค่ายใช่ไหมฮะทั้ง Facebook WordPress แล้วก็ OK Nation แต่ด้วยหน้าอันโบราณและไทยของผมเนี่ยนะก็รู้อยู่แล้วผมจะเลือกอะไรใช่ไหมฮะผมก็เลือก OK Nation ไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วดูในแง่ของ member เขามี 40,000 กว่ารายก็คิดว่าเขียนอะไรไปก็ต้องมีคนอ่านแล้ววะบึ้มสมัครเข้าไปเครื่องบอกว่าหมดเวลา คือเนื่องจากมางุมมางาหลา บัตรประชาชนเลขที่อุ้ยควานหาปักโอ้ยอะไรวะเนี่ย หมดเวลารอบแรกผ่านไปการพิมพ์ครั้งแรกที่สุพรรณที่เรือนไทยหลังนี้ไม่สำเร็จนะผมต้องกลับมากรุงเทพแล้วก็มาจิ้มอีก หมดเวลารอบสองคราวนี้ตามภรรยามาเลยว่าเธอฉันมีปัญหา เธอช่วยนั่งได้ไหมเดี๋ยวฉันจะบอกภาคแล้วเธอจิ้มไปแฟนผมจิ้มนะได้เลย accept เขาบอกว่าให้รออีกประมาณ7ชั่วโมงแล้วจะตอบว่ายูอ่ะจะเป็นคนเขียนบล็อกของ OK Nation ได้ไหมเขาบอกว่าได้พอได้ปุ๊บหลังจากนั้นผมก็เริ่มเขียนนะครับวิธีการไม่ยากนะถ้าใครอยากทำบล็อกเนี่ยนะครับก็จิ้มเข้าไปเขาจะมี register ให้ใส่ชื่อใส่นู่นใส่นี่เราใส่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ต้องเร็วนิดนึงนะถ้า baby boom อย่างผมอ่ะอะไรงงนะต้องใช้แว่นขยายเนี่ยมันจะช้านะฮะต้องคนที่ไวนิดหนึ่งตอนพิมพ์นะฮะ หลังนั้นทุกวันนี้ผมก็มีแล้วมีบล็อกมันก็จะมีข้อมูลของเราเกิดขึ้นแล้วก็บันทึกไปเรื่อยๆนะครับถามว่าบันทึกอะไรกันบ้างเรื่องในบล็อกนะซึ่งเด็กวัยรุ่นในห้องนี้ส่วนใหญ่จะรู้จักผู้ใหญ่บางคนก็เริ่มเปิดแล้วครับคือผมเป็นคนเชียร์ลูกศิษย์ทุกคนว่าเฮ้ยเปิดบล็อกสิเปิดบล็อกสิบางคนก็เปิดปุ๊บแปก เขียนไป2เรื่องตายมรณภาพนะฮะบางคนก็ในห้องนี้มีเยอะนะที่พูดเนี่ยจำไว้ด้วยนะคือหลายคนที่เขียนประมาณ4เรื่องไปแล้ว3เรื่องไปนะครับมีอย่างนี้เป็นประจำนะครับ เรามาดูต่อเวลาบันทึกเรื่องที่ผมบันทึกแล้วคนเข้ามาดูเยอะมากก็แปลกคือบางครั้งผมขับรถไปส่งลูกชายแถวซอย ตรงซาฟารีเวิลด์ฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีหมอกเยอะมากในกรุงเทพใช่ไหมเราก็บอกลูกว่าเดี๋ยวพ่อจะขอถ่ายรูปหมอกกันไม่เคยลูกชายบอกไม่เคยเห็นหมอกในกรุงเทพเราก็เลยถ่ายเสร็จผมก็โพสต์ไปใน OK Nation ในหมวดหมู่ของนักข่าวอาสาคืออยากเป็นนักข่าวอยากเป็นและอารมณ์อยากเป็นจิ้มเข้าไปพัวโอ้โหคนเข้ามาตกใจกันว่ากรุงเทพมีหมอกแล้วหรือนะฮือฮากันมากนะแป๊บเดียวมีคนอ่าน300กว่าคนนะ เรื่องที่ผมชอบเขียนมากคือเรื่องเกี่ยวกับลูกนะ เขียนจนกระทั่งเป็นเหตุ มี สำนักพิมพ์แห่งหนึ่งเนี่ยนะติดต่อว่าน่าจะไปเขียนเกี่ยวกับเรื่องวิทยากรสอนเด็กนะอันนี้ก็เลยได้งานเสริมนี่นะฮะเลยโพสต์เรื่องลูกเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่มีคนรู้ทันนะมีอาจารย์ที่ ABAC ท่านหนึ่งเขาเป็นแฟนคลับบล็อกผมเขาบอกว่าอาจารย์รู้เลยวันไหนหมดมุกเนี่ยเอาเรื่องลูกมาลงตลอดแน่นอนสิฮะมันนึกไม่ออกแล้วไงบางทีมันนึกไม่ออกว่าจะเอาเรื่องอะไรดีก็เอาเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดนะครับซึ่งผมจะเป็น จนเวลาเจอใครเดี๋ยวนี้ปกติไปพบลูกค้าเนี่ย